โอ้โห ช็อตหยุดโลกที่งาน Prada ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ กับการปะกันแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันของ สาม หนุ่มนะคะ เคนทาโร่ ไค แล้วก็คนไทยของเราอย่างน้องวินเมธวินนะคะ พูดเลยว่าทั้ง สาม คนก็เป็น global star ที่ดังระดับโลกเลย แต่ความน่าภาคภูมิใจนะคะ คือมีคนไทยอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ซึ่งเสียงชื่นชมนะคะก็พากันชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้องวินเนี่ยหล่อมากๆ แล้วก็เก่งมากๆ ที่ไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นได้นะคะ เพราะว่าพูดเลยว่าไม่ง่ายเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าวงการบันเทิงของไทยเราก็โตจริงๆค่ะในระดับสากลเนาะก็น้องๆเนี่ยสามารถที่จะสร้างแบบมูลค่าสื่อได้เยอะมากๆ นี่น้องก็มีแบบถ่ายรูปคู่กับอีโดยอนด้วยนะคะ ซึ่งก็พูดเลยว่าทั้งสองคนเป็น global star น้องวินเองนะคะก็เป็นคนที่ทำงานเยอะมากๆนะคะแล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เห็นสัมภาษณ์ล่าสุดก็มีบอกว่าอยากจะเกษียณตอนอายุ สามสิบห้า ซึ่งไม่ได้หมายความว่าหยุดทำงาน แต่อาจจะแบบไม่ต้องเหนื่อยต้องเร่งตัวเองให้แบบทำงานตลอดเวลาณอายุตรงนั้นนะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่ขยันมากๆซาร่าคือชื่นชม แล้วก็ตามฟังสัมภาษณ์น้องแบบเห็นทัศนคติของความเป็นผู้ประกอบการนักธุรกิจที่ดีเยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ที่สำคัญหล่อขึ้นทุกวันด้วยค่ะ